อ่ะข้นเนาะบอกว่าหอดดีพีอะไวกันอยากอธิบายแล้วก็เป็นหมาของดีพีให้ทุกคนไปฟังว่ามันจะเป็นยังไงโอ้ดีแมทเนาะคก็แ่บดีพีอ่าเป็นแน่ง,งอกข้าจะเหยื่อมาดีพีเนาะแต่ที่ข่อยอยูย่ินมาเนี่คนอยู่บ้านเนี่ยที่เขาบอกให้ฟังให้แม่น แต่ก่อนเนาะแต่ก่อนมันมีสงครามแหละแต่ข้าวสงครามโลกครั้งที่สองหมดหละมีสงครามยังอยู่นี่แหละแต่ตอนนั้นชาวบ้านท่านกระดมลงทีวิตคือเราแหละแต่มีสงครามเกิดขึ้นมาเนี้ยแล้วก็เจ้าก็เห็ดดีอยู่ตามเกาะนี้ที่แถวอยู่แถวหนุ่มโต๊ยังไงเนี่ยเจะเห็ดดีเห็ดเป็นดีเติมต่อเตินต่อป่าดีดีแต่ก่อนโมโหว่าเขาเอือดยังแต่ก่อนเขาเอือมาแนวตันป่ายังเนี่ยดีเอือดเอือนดีเนี่ยแต่ว่าน้่มตกนุ่มบุตรหนาที่ว่าท่านมีสื่อ เขาอยากเห็นดีดดตันตันเอาบาดอ่ะมันนี้มันเกิดช่วงข้ามโลขึ้นมันนี้มันมีการขาฟันดันแทงกันยังแหละไรเสร็จแล้วเขาแต่ว่าเาขาเอาซบคนตายที่ว่าขาอยู่สงช่วงขามนะเขาบีลงน้ำวันนี้เขาบีตรงนนังด้วยขาเขาขายืดตงหนังวันนี้มันนีด้ดีเนาะมันอยู่ก่องอยู่ก่องเฮียังก็ข้ายุ่มันจะเถิ่เนมามันก็นไล่ซบผวกซพผวกยังผวกคนตายอะไรลงไปไปขังอยูด่ดีบันนี้ไปขังอยู่ดี บ้าลายแห่งอันดีเขาว่าเป็นเป็นเป็นพัานคนเนี้ยโซบเป็นทันเป็นมือของกระบอหลายดีพอดีก็เต็มหมดเยันดีเศร้าบานไปยามดียามต่อนก็เห็นอยู่หันพอดีว่าเป็นซื้อของดีผีมาเลยอยู่หันยีนมตกะส้มพมีท่านเนี้ยเป็นนมโตกน้ำตกะส้มพมีดีผีพอดีแบบต่้งซื้อมาเลยมาเป็นดีผีเห็นว้ามันถือซบถือยังงขอนเนี้ยถือซบปวดคนตายอย่างเงี้ยเป็นดีผีเดียรก็ ต่างกันมาเลยมันเนี่จะมาหอมจุกเหมือนนี่และพี่น้องเนี่ยมีตำนานแหละอยากอธิบายโบหุว่ามันเป็นความจริงหรือว่ายังกไงยังหรือว่าตัวยังโบหุแต่ว่าเขาได้ยินมาผู้เฒ่าโอเคบนบอกไอ้ฟังพี่น้องเลยอ๋อมีตำนานแดาพี่น้องอยากบอกกาวไห้ฟั่งตำนานดดอาสาธุกาอยู่โอ้เสือเลยเนาะ